เช้านี้เริ่มต้นด้วยแถลงการณ์จากสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธฉบับที่สองความว่า ตามที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี มีพระอาการประชวรโดยคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้ตรวจพบก้อนเนื้องอกที่พระศอและทรงได้รับการถวายการตัดชิ้นเนื้อเพื่อตรวจเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงพยาบาลวิชัยยุทธ การผ่าตัดสำเร็จเรียบร้อยด้วยดี คณะแพทย์ได้ตัดก้อนเนื้องอกออกทั้งหมด เพื่อป้องกันพระอาการอันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ผลการตรวจชิ้นเนื้อทางพยาธิวิทยาไม่พบเนื้อร้าย หลังการผ่าตัดทรงขยับพระพาหุและพระกรได้น้อย ประกอบกับยังมีพระอาการจากภาวะตับอ่อนอักเสบเดิม ทรงปวดพระนาภี มีพระอาการคลื่นไส้ และทรงพระอาเจียนเป็นบางครั้ง อีกทั้งยังทรงมีพระประหลอดสูงเป็นบางเวลา เสวยพระกยาหารได้น้อย และมีพระอาการอ่อนเพลียมาก
ค่ะทางคณะแพทย์โรงพยาบาลวิชัยยุทธมีความคิดเห็นร่วมกันขอให้พระราชทานกราบทูลให้ทรงงดการปฏิบัติพระราชกรณียกิจสัก ระยะหนึ่งเพื่อให้ทรงพักพระวรกายและทรงรับการถวายพระโอสถอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ทรงให้หายจากพระอาการประชวรโดยเร็วจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ